เราอยู่ระหว่างซอยลาดกระบังซอยสิบสามนะฮะเลยซอยลาดกระบังซอยสิบสามมานะฮะ ร้านร้อยสิบสามก็ต้มโตรุ่งข้างหน้าเนี่ยนะฮะทางซ้ายมือขวามือก็จะเป็น แยกเข้าสนามบินสุวรรณภูมินะครับ อ่าหรือว่าแยกสุขสมานนะฮะตรงนี้ ร้านเจพีนะฮะ เงียบเหงาเหมือนเคยนะฮะ เราเลี้ยวขวาไปทางขวาก็จะเป็นตลาดนัดสุวรรณภูมิ คนกำลังเดินไปตลาดนัดกันนะครับ ข้ามคลองหนองปลือ ด้านขวามือจะเป็นโรงงาน เอ พี ที นะฮะ ตอนนี้ เอ พี ที ย้ายไปอยู่ที่ลำผักชีตัวนี้ก็ทำเป็นหอพัก เอ พี ที นะฮะ เพราะว่าสามารถทำเงินได้จากการให้คนมาเช่าหอพักได้อยู่ในทำเลที่ดีนะฮะ ด้านซ้ายมือเป็นร้านปอปลาลูกชิ้นปลานะครับ เรากำลังจะขึ้นสะพานข้ามคลองประเวศบุรีรมย์ครับ เข้าสู่ถนนฉลองกรุงแล้วครับ ข้างหน้าจะเป็นทางรถไฟสายตะวันออกนะครับ ด้านซ้ายมือจะเข้ากรุงเทพด้านขวามือจะไปฉะเชิงเทราไป ปราจีนบุรีชลบุรีพัทยานะฮะอรัญญประเทศด้วยนะฮะ ซอยทางซ้ายมือข้างหน้าเป็นซอยคุณหญิงเอ่อซอย ฉลองกรุงซอยหนึ่งนะหรือว่า ถนนคุณหญิงเลี่ยมนะฮะแต่เราจะเลี้ยวขวาไปทางสถานีรถไฟหัวตะเข้นะครับ แต่เลี้ยวซ้ายจะไปป้ายอยู่รถพระจอมเกล้านะฮะ ซึ่งเลี้ยวซ้ายก็ไป ฉลองกรุงซอยหนึ่งหรือถนนคุณหญิงเลี่ยมนะฮะเราเลี้ยวขวามาที่ สถานีรถไฟหัวตะเข้นะฮะ อ่าเลยจากสถานีรถไฟหัวตะเข้ไปตรงนี้นะครับประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรนะฮะทางทางรถไฟก็จะเป็นสถานีรถไฟหลวงแพ่งนะฮะ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครทางรถไฟสายตะวันออกเป็นสถานีสุดท้ายนะจากคลองหลวงแพ่งนะ จากนั้นก็จะเป็นป้ายอยู่รถ คลองอุดมชลจร เป็นคลองบางพระคลองแขวงกันบางเตย ฉะเชิงเทรานะฮะอาจจะเรียงระดับไม่ถูกนะฮะแต่ประมาณนี้นะครับพอไปถึงฉะเชิงเทราเนี่ยก็จะมีแยกไปชลบุรีทางขวามือนะชลบุรีศรีราชาพัทยาภูตาหลวงนะฮะ แยกไปอีกทีนึงก็จะไป ปราจีนบุรีกบินบุรี อรัญญประเทศอ่า หรือหรือ น่าจะเป็นชุมทางคลองสิบเก้าก็จะไป องครักษ์ไปทะลุแก่งคอยก็มีนะครับ ไฟรถไฟ ตอนนี้รถไฟหัวตะเข้นะฮะมีที่จอดรถสะดวกสบายมีห้องน้ำห้องท่า มอเตอร์ไซค์ก็มีนะฮะที่จอดมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ขึ้นไปจอดด้านบน กลับรถ หาที่จอดก่อน มีห้องน้ำสะดวกสบายนะ